ไปคุณอรพินจากสุราษฎร์ธานีความคืบหน้ากับพี่หนอมที่บอกว่าลูกป่วยจิตเวชอยากนำไปรักษาอันนี้จะเข้าสายร่วมกับท่านนายอำเภอสุเชาว์ทูโมสิกนะคะนายอำเภอพนมค่ะสวัสดีค่ะ คุณพยาวค่ะคุณอรพินคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
ค่
ค่ะ
พี่พยพี่เมื่อวานที่เราคุยกันนะใช่ไหม
ะ
ค่ะ วันนี้ได้ยินชัดกว่า เมื่อวานไม่ค่อยชัดเท่าใด
อ๋อนี่จัดแล้วจัดจึกเลย
ฮะ ค่ะ
ค่ะ
อืมนายอำเภอมาเอาตัวลูกไปยังอ่ะเอาไปยัง
ชัดค่ะ ออกไปแล้วค่ะ ออกไปอยู่ที่อำเภอพนม
เอา
ก็หมอวินิจฉัยว่า ไอ้ มันมันไม่ได้พบไอ้ตรวจเลือดตรวจเยี่ยวนั้นมัน เลือดมันปกติก็ยายยืนยันแล้วว่าที่ยายเฝ้าดูเป็นปีแล้วไม่ได้เสพยา
อืม
อืม
ค่ะ
กินแต่เหล้าอย่างเดียว
อืม แล้วตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ศูนย์บำบัดแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ยังอยู่ที่อำเภอพันไออยู่ที่โรงพยาบาลพนม
อ่า
หมอจะให้กลับบ้านมากินยา ถึงยาย
อืม
ยายก็หนักใจว่ามาถึงบ้านมันจะไม่กินยา
นักใจต่อไปอีกอ๋อมากินอีกโอเคโอเคได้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 เดี๋ยวเชิญท่านสุเชาว์โทมุสิกนะครับนายอำเภอพนมนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านสุเชาว์ครับสวัสดีครับ
อืมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัส สวัสดีครับทางคุณถนอมคุณจินนี่ครับผมครับ
ครับนะท่านก็กรุณารวดเร็วทันใจเลยเมื่อวานนี้ก็มาเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแต่ฟังคุณแม่ก็ห่วงต่อไปว่า
ค่ะ
นี่เขาจะมังจะส่งกลับมากินยาบ้านนี่เกรงว่ามาบ้านแล้วจะไม่กินยาอีก
อืม เป็นความกังวลนะคะท่านนายอำเภอ
อ่าเดี๋ยว ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมผมประสานกับท่านผู้อำนวยการอีกทีหนึ่งว่ารายละเอียดเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยกว่าเราจะนำมาได้เนี่ยก็พอสมควร
ครับ ครับ
อื
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าทางทางทางน้องนายทวีพรเนี่ยท่านก็มีรูปร่างใหญ่นะฮะใหญ่
ม
เออ
ค่ะมีคลิปด้วยนะเนี่ยพี่หน
โตมาก
วันวัน
อม
ใช่ใช่
วันหลังท่านเวลาใครแจ้งแบบนี้ต้องแจ้งด้วยหนึ่งอายุเท่าไหร่รูปร่างสูงใหญ่สูงเท่าไหร่ด้วยนะท่านนะน้ำหนักเท่าไหร่ด้วยนะจะได้หามวยไปเปรียบได้
เนี่ย รู้ รู้เมื่อวานเนี่ยรู้ทราบแต่เรื่องอายุว่าสี่สิบนิดหน่อยนะฮะแต่ก็
เออ
ครับ
ไม่ไม่นึกว่าเออแล้วแล้วพอว่าพอไปเจอ
ค่ะ
เจอนี่เหมือนตอน
ตัวใหญ่
ขนาดฝรั่งเลย
นี่นี่นี่เลยนะ เออนี่เลยนะที่เห็น
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ก็เลยต้องต้องเข้าไปสองรอบอ่ะเมื่อวานนะฮะก็เข้าไปสองรอบรอบแรกเนี่ยไปไปพูดคุยเจรจานะเอาผู้ใหญ่บ้านเอาผู้ช่วยเอาเอาคนในพื้นที่คุยกันนะครับแล้วก็ให้คุณแม่
อยู่ในนี้ที่ท่านส่งมาเนี่ยเออ ครับ ครับ
อืม
ด้วยคุณแม่แล้วก็ญาติญาติช่วยคุยทางน้องทวีพรเขาก็ไม่ยอมมานะฮะเออก็
อืม
ก็เลยต้องมีอีกแผนหนึ่งเข้าไปตอนกลางคืนเนี่ยทีเนี้ยเพราะว่าแต่ละก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเราก็เรียนเชิญทางคุณแม่เนี่ยนะฮะทางคุณป้าอรพินเนี่ยให้ไปไปพักบ้านลูกสาวก่อนนะเพื่อความปลอดภัย
ครับ อืม
ค่ะ
ต่างๆนะครับแล้วก็เ
ครับ
อืม
ข้าไปอีกทีหนึ่งตอนกลางคืนนะก็สามารถที่จะควบคุมน้องเข้ามาที่โรงพยาบาลได้นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดไอ้ตรงที่ การประเมินทางอาการทางทางคุณหมอเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตว่าเดี๋ยวจะประสานกับทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความเหมาะสมในการรักษายังไงรับทราบรับทราบข้อกังวลของ
ครับ อืมของแม่
ทางคุณแม่นะครับคุณป้า
ครับ
อืม
คุณป้าอรพินเนี่ยนะครับว่า กลัวว่าจะกลับมาแล้วเนี่ยจะไม่กินยาแล้วจะมีอาการขึ้นมาอีกเนี่ยรับทราบครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
ครับ
อืม
ปรึกษากับทางท่านผอท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งท่านก็ไม่รู้ว่าจะส่งต่อไปที่ไหนถ้าที่โรงพยาบาลมันไม่มีวอร์ดรักษาหรือว่าถ้าจะจำเป็นจะต้องกลับมาจริงๆก็อาจจะให้พี่ผู้ใหญ่ช่วยกำกับดูแลใกล้ชิดกันนิดหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
อ่าครับจริงๆของผมทราบดีฮะของของทางของผมเนี่ยทาง อำเภอพนมโรงพยาบาลพนมเนี่ยเราจะมีแค่เตียงเดียวเองสำหรับอ่าสำหรับรักษา
ครับ
ผู้ผู้ที่มีอาการทางจิตนะครับมีมีเตียงเดียวแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเราถ้าประเมินอาการแล้วเนี่ยมีอาการรุนแรงเราก็จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสวนสราญรมย์อันนั้นซึ่งถ้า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 คุณหมอมีการส่งต่อเนี่ยเดี๋ยวการเดินทางการอำนวยความสะดวกเนี่ยทางเราดูแลจัดการให้อยู่แล้วครับ
ครับ อื
อืม
อืม
ม
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขอขอให้ทางโรงพยาบาลประเมินแล้วก็รับทราบข้อกังวลเนี่ยเดี๋ยวผมผมจะนำเรียนข้อกังวลของของคุณป้าอรพินเนี่ยคุณแม่นะครับว่าเป็นกังวลอย่างอย่างที่อย่างที่แจ้งให้ทราบเนี่ยผมจะนำเรียนข้อมูลนี้ให้ทางให้กับทางคุณหมอได้ทราบด้วยนะครับว่าทาง
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ครับ
แม่เป็นมีความกังวลด้านนี้ก็ก็จะพยายามดูแลให้ให้ดีนะครับให้ดีแต่ว่านั่นแหละมันก็
นะ
มันลำบากพอสมควรนะว่าเออเนี่ยบางทีพอเขาอยู่ผู้ใหญ่เองก็ก็ก็ ก็ไม่ค่อยได้เจอน้องเขาไงเขานะฮะทางผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับเพราะเขาค่อนข้างเก็บตัวด้วยแล้วก็อย่างที่ว่านั่นแหละไปนู่นนี่นั่นก็ส่วนมากขอให้คุณแม่ไป
ครับ อืม
ไปไปทำให้
ครับ
อืม
อืม
ได้
ค่ะ
อืมคุณ
ได้ได้ได้ช่วยกันครับ
คุณแม่อรพินครับ
ค่ะ
ท่านนายอำเภอท่านสุเชาท่านเป็นท่านเข้าใจความห่วงใยตรงนี้นะท่านก็กังวลเหมือนกับคุณแม่นะเดี๋ยวท่านจะ
ค่ะ
ค่ะ
ดูแลให้เพิ่มเติมนะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เอาวะคุณแม่มีที่พึ่งนะคุณแม่อรพินอายุเจ็ดสิบสองปีกับลูกชายที่เคยติดยาแล้วก็มาติดเหล้าลูกเมียก็ทิ้งนะครับแล้วก็มาอยู่กับแม่แล้วก็นี่แหละครับมันก็เป็นปัญหากับครอบครัวนะครับก็กังวลอยากให้ลูกได้รับการบำบัดวันนี้ท่านสุเชาโทมุ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
สิกนะครับในอำเภอพนมสุราษฎร์ธานีท่านก็กรุณาตั้งแต่เมื่อวานนะครับครั้งแรก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปดูตัวก่อนนะเหมือนจะไปขอลูกสาวเลยนะไปดูตัวก่อนเห็นตัวใหญ่ปั๊บมาใหม่ตั้งหลัก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตั้งแผนใหม่
ไปกลางคืนเลย
<laughs> ปรับแผนเลยนะคะ
ปรับแผนไปใหม่เลยนะครับท่านค่รับก็ขอบคุณท่านสุเชานะท่านนะชาวบ้านได้พึ่งพาอาศัยท่านนี่ขอบคุณมากๆพวกเราฟังแล้วก็ชื่นใจท่านครับชาวบ้าน
ใช ต้อง ใช่ค่ะ
ก็ก็ก็ยินดีนะฮะต้องขอบคุณทาง
อบอุ่นมีนายอำเภอแบบนี้
NBT ทางทางคุณถนอมคุณจินนี่รวมถึงพี่กสินด้วยนะครับที่
ครับ
ค่ะ
ที่ได้ประสานแจ้งมานะครับแต่ก็
ครับ
ก็ขอเรียนทางคุณป้านะครับทางคุณยายอรพินนะครับว่าถ้ามีอะไรก็ก็มาโทรหานายอำเภอได้เลยนะครับอันนี้
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
เราเรารับทราบแล้วก็ยินดีที่จะร่วมกันนะครับนะต้องเรียนทางคุณป้าว่าต้อง
ครับ
ค่ะ
ทางคุณป้าเองก็ต้องต้องช่วยเราด้วยบางส่วนนะฮะในส่วนที่
ค่ะ
ครับ
ช่วยได้นะครับในส่วนของทาง
อืม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะที่ว่าช่วยช่วยยายนี่ยายขอบพระคุณมากเลย
ราชการก็เต็มที่ครับเต็มที่
ค่ะ
อืม
นะฮะครับครับมีอะไรก็
ยายต่อไปนะต่อไปนะถ้าเกิดว่าเกิดว่ามีอะไรฉุกเฉินเร่งด่วนจำเป็นขึ้นมานะตั้งหลักไม่ได้ไปตั้งหลักที่อำเภอก่อนนะไปหาท่านนายอำเภอเลยนะบอกเนี่ย
แจ้งมาได้ครับ
ค่ะ
ที่พึ่งของประชาชน
<laughs> ยายมาขอความช่วยเหลือลูกอาละวาดอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับช่วยกันครับ
<laughs> แต่เอาเถอะไม่ต้องกังวลบอกบอกผู้ใหญ่บ้านนะยายนะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละเอาละครับผม
ที่ผ่านมายายก็ขอโทษนะคะ ว่ายาย เออ ไม่ได้เพราะว่ายายไม่เข้าใจที่ว่า
อืม
ไปที่อำเภอก่อนเลย
อืม
เนี่ย
อืม
ไม่ละครับคุณยายครับไม่ใช่
ยาย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เรื่องอะไรผิดครับยายไม่ใช่เรื่องว่าต้องขอโทษนะเรามีทุกข์เราปรึกษากันยายปรึกษามาทำยังไงดีกับลูกชายติดยาเนี่ยไม่ทำงานทำการอยู่กับครอบครัวก็ทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวและนโยบายรัฐบาลของกระทรวงมหาดไทยท่านนายอำเภอก็ชัดเจนเรื่องนี้ท่านก็ทำเรื่องยาเสพติดมาก่อนท่านเข้าใจเลย
ไม่ค่ะอืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ท่านมองเห็นด้วย
นะครับบอกให้ท่านทราบท่านก็รีบประสานสั่งการเนี่ยครับคุณยายครับเราช่วยกันนะเรากำลังช่วยกันอยู่นะ
อืม บอกมาเถอะนะคะ
ให้ยายได้มีสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ในบั้นปลายชีวิตได้มีความสุขอ่ะลูกหลานมาเยี่ยมควรจะดีใจลูกหลานมาอยู่ด้วยควรจะภูมิใจอ่ะแต่ว่านี่มันมันนอนอยู่ไม่กินข้าวไม่กิน
ใช่ค่ะ
ไม่ทำงานทำการและทำให้แม่มีปัญหาแม่ก็อยู่ตัวคนเดียวด้วย
ของเงินซื้อแต่เหล้า อืม
ไม่ไม่ใช่เรื่องความผิดนะท่านดูแลทุกสุขนี่แหละท่านนายอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับคุณแม่อรพินนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าต้องชื่นใจต้องชื่นใจเราอยู่ต่างถิ่นต่างที่ฟังนายอำเภอสุชาวพูดเนี่ย
ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ
อืม
ตั้งเป็นผู้ว่าเลยนะท่านนั้นเนี้ยเป็นได้ไหมท่านครับ
ผมยังไม่วางสายนะท่าน ฟังอยู่เออครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ก็
ขอบพระคุณนะท่านสุชาว
ก็ยินดีครับยินดีครับยินดีมีอะไรก็ประสานมานะครับก็
ครับ
ก็ก็ขอบคุณทางคุณป้าด้วยแหละนะฮะที่ยังเห็นเราเป็น
ครับ
ค่ะ
เป็นที่พึ่งนะครับก็มีอะไรก็แจ้ง
อืม
อืม
มาครับครับผม
ค่
ครอบครอ
ค่ะ
ะ
บครัวครอบครัวน้องสาวผมก็อยู่ที่พนมนี่แหละนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่ถนอมอืม
อ่าเนี่ยจะได้บอกว่านายอำเภอท่านก็ดูแลชาวบ้านอย่างดีขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับครับ
นะครับท่านครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณป้าครับ
ค่ะ